วิธีสร้างเส้นโค้งมนรอบวัตถุ Adobe Illustrator อันนี้มันจะเป็นการทำเส้นโค้งๆอย่างที่ว่านี้ก็คือเนี่ยครับลักษณะของเงานะครับที่เป็นเส้นโค้งๆแบบนี้เรามาดูว่ามันมีวิธีการทำยังไงนะครับ เริ่มจากเครื่องมือ Artboard Tool เลือก New Artboard จัดวาง อันนี้นะครับ นอกจากที่ว่าเราสามารถทำเป็นเส้นโค้งแล้วนะครับ เราสามารถ Copy แล้วก็เปลี่ยนคำได้นะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้ Create Outline นะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ที่จะเลือกที่เครื่องมือ Type Tool มา Select พื้นที่เพื่อที่จะพิมพ์ข้อความว่าสนุกสนาน สนุกสนาน แบบนี้ จากนั้นพี่ก็จะเลือกฟอนต์เป็นฟอนต์นี้นะครับ ฟอนต์นี้ เป็น regular นะครับ มีลักษณะเป็น regular จากนั้นพี่ก็จะกด Ctrl บวก Shift แล้วก็บวกรอจุฬาเป็นการขยายนะครับ ขยาย ให้ฟอนต์มันใหญ่ขึ้นสักประมาณนี้ ให้จัดวางให้มันอยู่กึ่งกลางแบบนี้นะครับ ให้มัน align center เนี่ยครับ หลังจากนั้นนะครับ พี่ก็จะมาที่ Windows มาเลือก Appearance เนี่ยนะครับ หน้าต่างของ Appearance ถ้าเป็นคีย์ลัดก็เลือก Shift กับ F6 นะครับ Shift บวก F6 เราก็จะได้หน้าต่างอันนี้มานะครับ หลังจากนั้น พี่ก็จะมา Add New Fill Add New Fill Fill พี่จะเลือกเป็น สีขาว เมื่อเลือกสีขาวเราก็จะมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมครับ หลังจากนั้นพี่ก็จะมา Add New Stroke Add New Stroke แล้วก็เลือกให้ Stroke มาอยู่ข้างล่าง Fill แบบนี้ จากนั้นพี่ก็จะเพิ่ม Stroke ให้มันหนาขึ้นเพื่อสะดวกในการมอง เห็นไหมครับว่าเมื่อเราเพิ่ม Stroke ปุ๊บนะครับ มันจะกลายเป็นเหลี่ยมๆซึ่งไม่เหมือนกับในแบบ ซึ่งได้ผ่านการทำให้มันเป็นโค้งมนแล้วนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงให้มันมีความโค้งมน เราก็มาที่ Windows มาเลือก Stroke นะครับ ถ้าเป็นคีย์ลัดก็ Ctrl บวก F10 ตรง Stroke เราตรง Cap เราเลือกเป็น Round Cap Corner เราเลือกเป็น Round Join เห็นไหมครับว่าจากโค้งมนเมื่อตะกี้จากเป็นเหลี่ยมๆเมื่อตะกี้นะครับว่าขอโทษที จากเหลี่ยมๆเมื่อตะกี้มันกลายเป็นความโค้งแบบนี้ จากนั้นพี่ก็จะเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ เพิ่ม ให้สีดำเนี้ย มัน กินเข้าไปทั้งหมด แบบนี้ ไม่ให้มีช่องเป็นสีขาวเลย ลักษณะจะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นพี่ก็จะมา add new stroke อีกรอบหนึ่งนะครับ add new stroke อันนี้นะครับ พี่จะเลือก stroke นี้เป็นสีเหลือง จากนั้นมันอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ มันต้องใหญ่กว่าข้างบน เพราะฉะนั้นเราก็เลือกเพิ่มไปเลย จะเพิ่มเท่าไหร่ก็แล้วแต่เรา พี่จะเริ่มเลือกเพิ่มสักประมาณนี้ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้พี่ก็ Ctrl C Ctrl V มาอีกหนึ่งอัน เพื่อที่จะเลือกพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ select เลือกเมื่อ Copy มาเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้เครื่องมือ Type Tool มาคลิกหนึ่งครั้งตรงนี้ แล้วก็ Ctrl A จากนั้นก็พิมพ์คำว่า fun F U N เนี่ยครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนฟอนต์ได้ เลือกเปลี่ยนเอาเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์ไหน มันก็ยังจะเป็นลักษณะโค้งมนแบบนี้นะครับเนี่ยครับ จากนั้นเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ พี่ก็จะมาที่เครื่องมือ Rectangle Tool เลือกสร้างสี่เหลี่ยมคลุมตรงนี้ Stroke เป็น None Fill จะเลือกเป็นสีนี้ หลังจากนั้นพี่ก็จะเลือก Fill เอาไว้แล้วก็มาที่ Object Arrange Send to Back เนี่ยครับ วิธีการทำเส้นโค้งมนรอบวัตถุด้วยโปรแกรม Adobe Illustrator ก็มีแค่นี้นะครับ ลักษณะสำคัญของมันก็คือ เรายังสามารถ Copy แล้วก็ไปใช้พิมพ์คำอื่นได้นะครับถ้าเราต้องการเอาไปใช้งานจริงๆ เราก็ Ctrl Shift O เป็นการ Create Outline นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับyura555 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ